นั้นเลย
ขี่ขาตรงพี่เอานิ้วอุดไว้
พลาสเตอร์แปะตูดไว้ท่านสักกลิน
พี่หาอะไรเข้าไปอุดไว้ก่อนนะ
ยื่น
ใช้สีที่มันแบบกันน้ำรั่วซึมมาทาไปก่อน
ยื่นตูดไปขี้ได้ไหม
พี่เอากาวตาช้างแปะไว้ก่อน
เอาหมูเจ้าอุบลอุดไว้ก่อน
เอาแหนมอุดด้วยอยู่ เอ็มไม่เลือกเลย
ไม้
ไม้
ไม้ข้างอะไร
แท็กทูทาโก้นะ
โอเคพี่
สักดาวายพร้อมแล้วบอกนะ
โอเคถ้าเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เดี๋ยวผมให้พี่
ไม่ระเบิดแล้วแล้วยังไงต่อมึงไม่ให้ข้อมูลมันเลยอ่ะ
ตีไงพี่
ไม่เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยพี่เดี๋ยวผมสั่งถ้าสั่งไปก็คือไปพร้อมกันเลยระเบิดก็ไปไปหน้าก็ไปเหมือนกัน
พลาดล่ะถ้าพลาดล่ะ
ถ้าพลาดก็ชิบ
พลาดก็ต้องเล่นตรงนั้นแหละไปกลางอ่ะ
พลาดก็เล่นหน้าบ้านเราใช่ไหมถ้าพลาดก็เล่นบ้านเราปะ
ถ้าพลาดมึงก็รอเกิดถ้าพลาดมึงรอเกิด
ค่อยๆดัน
ตู้เหมือนเดิมนะ
ไม่ได้
บอกนะเดี๋ยวไปวิ่งเอา
ไปเหมือนเดิมแค่ทำ
นี่ก็จะเอาเช็คบิงไปใช่ไหม วายวายกด5รัวๆนะ กดรัวๆกดระเบิดรัวๆ
อย่าเพิ่งกดตอนนี้สัตว์จะเพิ่งกดตอนนี้หรอกบอกมันตอนนี้
เอาพี่ตามเล่นตามซ้อม
ใส่ก่ออะไรให้เรียบร้อยใส่ก่ออะไรให้เรียบร้อย
เฮ้ยทำไมตัวกูเลือดไม่เต็มวะ
ออกไปคิงโซนแล้วก่อน
ตู้ใช้ได้ป่ะวะเนี่ย
ใช้ได้ป่ะใช้ได้ปกติ
มึงจะใช้ทำอะไรมึงจะใช้ทำอะไร
เก็บของ
เดี๋ยวค่อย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 
ชาวติ้งกันเลยอะ
shouting ไว้เปิด shouting ไว้
ไอ้มาพี่ไอ้มา
กูไปบ้านเรา
เช็คก่อนนะ
กูไปบ้านก่อนเดี๋ยวออกไป
อยู่หน้าบ้านไม่ต้องดันเราอยู่หน้าบ้าน
กำแพงมันที่กำแพงกำแพงหน้าได้
กำแพงหน้าใกล้กว่า
เห็นสาวได้หวัดกลัว
กำแพงหน้าตรงไหน
เดี๋ยวตรงที่สั่งตรงซ้ายขวาได้หมดเลยพร้อมไหมพร้อมไหมข้างใน
ยิงปืนให้ล้มก่อนยิงปืนให้ล้มก่อนแล้ว
ข้างในพร้อมแล้วบอก
มีสนับข้างล่างนะ
ยิงไม่ถึงยิงไม่ถึงหลังพี่
ข้างหน้าเราเคลื่อนเลยข้างหน้าเราเคลื่อนเลยไปเลยข้างในไปเลยข้างในไปเลยข้างหน้าไปด้วยข้างหน้าไปด้วยข้างหน้าไปด้วย ไปไปไป เดี๋ยวด่าว่า
เปิดสายหน้าผู้ชาย
เขามีอยู่ข้างล่างตัวนึงนะ
หาปืนนะหาปืนหาปืนก่อนอันดับแรก
เขาดิเอาเขาดิ
ตายตาย
ตายเราถอน
เขาไม่ออกเล่นต่อดิเขาไม่ออกเล่นต่อ
ได้
เล่นตรงกลาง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 
เล่นตรงกลางเนี่ย
ไปดิเอาไปดิ
กูโดนกูตาย
โดนตายชุบไม่โดนหน่อย
ตายไปหาปืนหน่อยไปหาปืนหน่อย
เบอร์มา
เขาลงออกเขา
ปืนกดกูขาดมันเลย
โดนกลางโดนกูโดน
ปืนล้มตาย
เอาสามอยู่สามอยู่
เอาปืนซ้ายหน่อย
หาเพื่อนหน่อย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 
ชุบชุบอยู่ยิงอยู่
จืดกลับมาจืดกลับมาจืดกลับมา
กลางไฟเล่นกลางไฟ
จืดคนนั้นจืด เอา
มีลงปืนซ้ายหน่อย
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ควีนเขาน่าจะหมวกขาวนะควีนเขามาเชตตี้นะควีนเขา
หลังเข้าหลังเข้าระวังด้วย เปิ้ลหลังนะเปิ้ลหลัง
เขามาเชตตี้นะพี่
พี่เกิดแล้วพี่วิทย์เกิดแล้วพี่เขาบอกแล้วพี่
ผู้หญิงขอผู้หญิงขอผู้หญิง
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วปล่อยพี่วิทย์ปล่อยพี่ข้างหลังดันไปดันไป ดันไปนะครับดันไปดันไปดันไปเลยดันไปเลย
เจ็บปั๊บคนนึงมีคนเจ็บ
ได้นะ เขาอุ้มเพื่อนเราไปในบ้านเขานะ
ปืนลงปืนซ้าย ปืนหน่อยถ้าปืนซ้ายหน่อยดันไปหน่อยดันไปหน่อย
เปิ้ลผู้หญิงหัวกระต่าย เอานี้ก็ได้
ไอ้เข้าหาปืนซ้ายพี่
ไม้ซ้ำหน่อย
กูโดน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 
พี่วิทย์อยู่ไหน
ล้มอยู่ล้มอยู่ข้างหน้า
หน้าตาตัวนึงหน้าตาตัวนึง
เรา
คุมกลางไว้ได้นะเราคุมแล้วเราคุมกลางได้นะเราคุมกลางไว้ได้
เปิ้ลผู้ชายคนนี้
เขาใครอ่ะระวังด้วย
ตัววับมาพี่มีตัววับมา
เปิ้ลผู้หญิง
หลัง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 
บ้าน
เปิ้ลข้างหลังเปิ้ลไปหลังเร็ว ชุบเพื่อนเขาชุบเพื่อน
บ้านเราเขาชุบบ้านเรา
พี่เปิดซ้ำได้ซ้ำเลยพี่
เปิ้ลยิงหน่อย
เฮ้ยไมโลไมโลเล่นหน้าได้ปะ
พี่คุมเดี๋ยวเล่นให้ โอ้ย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
พี่ไปแล้วนะพี่ไปแล้วนะ
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
มาหิ้วปืนมาหิ้ว
ตายตายตาย
ไปไปไป
มาช่วยกูหน่อย
ดันสุดเลยครับดันสุดเลยดันสุดเลยเราเยอะแล้ว
ดันสุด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 
มีหลวงหน่อยมีหลวงหน่อย
เร็วมา ปืนล้มปืนล้มมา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 
ขอผู้หญิงผมม่วงยิงหน่อย
ในบ้านเข้าไปเล่นในบ้านเข้าไปเล่นในบ้าน
เข้าบ้านเขาเข้าบ้านเขาเข้าบ้านเขา
เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
บอกขาวเป็นควีนบอกขาวเป็นควีนบอกขาวเป็นควีน
ขวาเป็นควีนนะมาเชียร์
ปืนอยู่ซ้ายนะ ปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้าย
เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนตายสอง
เปอร์หน้ากากกระต่ายเปอร์
ตายเพื่อนตายอยู่บ้านเขา
เปอร์กระต่ายข้างหลังเปอร์
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ไม่ได้เอาเท้าใส่ช่องไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะ
เปอร์เปอร์ตบปืนเปอร์
หน้าบ้านเราเริ่มเกิดแล้วนะ
ใกล้หมูอยากใกล้หมู
เปอร์ผู้หญิง
ถอนขึ้นมาขึ้นมาได้ป่ะขึ้นข้างบนได้ป่ะขึ้นกลับมาตรงกลางได้ป่ะ
พี่ไมโลพี่ไมโลระวังมีด ตายยิงตายยิงตาย
หัวน้ำเงินยิงหัวน้ำเงินยิงหัวน้ำเงิน
ช็อปก็เกิดแล้วนะช็อปก็เกิดแล้วหนึ่ง
เปอร์ยิงผู้หญิง
ผู้หญิง
เปอร์ผู้หญิง
สีผมสีน้ำเงินนะเป็นสนับ
พี่วิทย์เขาเยอะ
ขวาบ้านเรานะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กลับมา
โอเคโอเคโอเค
กลับมาเฮ้ย
เอาเพื่อนไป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 
เดี๋ยวตามไปแป๊บนึง
ถอยขึ้นมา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 
ขึ้นมาได้ไหม
ไม่ตายไม่ตาย
รวมแล้วรวมแล้วขึ้นมากลับขึ้นมากลับขึ้นมาตรงกลางกลับขึ้นมาตรงกลางแล้ว
ใจต่อด้วยว่าเข้าวอด้วยถ้าใครว่าง
กลับขึ้นมากลับขึ้นมา เฮ้ยระวังบนซ้ายระวังบนซ้ายบนซ้ายบนซ้าย
เฮ้ย warp ตัว warp เปอร์มา warp เปอร์มีตัว warp
ได้อยู่หลังให้
ช็อปเขา warp มานะแต่เขายังไม่ลง
เออเออเออ
ยูเพื่อนมายูเพื่อนมายูเพื่อนมา
เก็บยาให้พี่เก็บยา
บิชอปเราแท็กทูดูบิชอปไว้แท็กทู
เนี่ยผมเด้งอยู่พี่
ยังเผาอยู่เปล่าดูหน่อย
ช็อปเข้ามายืนสั่งเฉย
อ่าเปอร์ขอตัวหนึ่งตรงนี้ผู้หญิง
ไอ้เหี้ยได้กูลืมใส่รองเท้าอีกแล้วไอ้สัตว์แป๊บนึงนะปืนหายแป๊บนึงนะปืนหายแป๊บนึง
เอ้ยพี่ขอ
เอาเลยเฮ้ยเอาเลยเอาเลย
ขอใส่รองเท้าแป๊บนึง
ปล่อยเลยไม่มีประโยชน์
คุมเนินไว้คุมเนินไว้ไม่ต้องเข้าไปดันไม่ต้องเข้าไปดันคุมเนินไว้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 คุม
เปอร์คนนี้กดไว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 ้
โดนซ้ำโดนซ้ำโดนซ้
โดนบ้านโดนบ้านโดน
บ้านโดนเปอร์กลับ
ไอ้เปิดกลับเราไม่ต้องกลับเราไม่ต้องกลับเราไม่ต้องกลับ
ไปแค่หลังไปแค่หลังไปแค่หลัง
เราเล่นหน้าต่อเราเล่นหน้า
ปืนล้มปืนล้ม
ผมออกให้พี่
เฮ้ยช่วยมาโลดิไอ้โลตาย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ดันเข้ามาได้เลยดันเข้ามาได้เลย
กดผมชมพู
เฮ้ยดันดันมาเอาปืนดันมาดันมาดันมา
คิงผมสีน้ำเงินนะ
มาเข้ามาดันเข้ามา
ดันมาดันมาทับปืนเลยทับปืนเขาเลย
ปืนดันเข้าปืนชุบเพื่อน
ระวังหลังด้วย
เข้าปืนดันเข้าปืนชุบเพื่อน
ติมไปเลยติมไปติมไปติมกลับไป
กลับมาช่วยกลับมาช่วยหลังคนนึงกลับมาช่วยหลังคนนึงขอคนเดียวขอคนเดียว ขอคนเดียวเป็นไม้ก็ดี
เจอคู่หู
ไหนไหนไหนท่านดูอยู่ไหน
เขาอยู่ข้างล่างแล้ว ปั๊บแปดแบงอยู่ข้างบนนะ อยู่บนตรงกลาง
ปืนก่อนปืนก่อนทิ้งหัวสีน้ำเงินอยู่ตรงหน้าเห็นไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นบ้านเคลียร์แล้วบ้านเคลียร์แล้วบ้านเคลียร์แล้ว
ซ้ายปืนซ้าย
ไปเลยพี่
เปอร์คนขวาเปอร์
ซ้ายเรา ซ้ายเราซ้ายเรา
ปืนเขาอยู่ข้างซ้ายบนนะ ตรงกลางเขาจะชุบเพื่อน
แล้วลงแล้วลงแล้วปืนปืนปืนตีย้อยหน่อยตีน้อยย้อย
เปอร์ผมมั่วอีกที ตายเปอร์
ลงมาแล้วยืนด้านขวาตรงหลังปืนแดง
เปอร์ ผู้หญิง
ตรงกลางเขาชุบปีตรงกลางตัวนึง น่าจะเกิดก่อนแล้วเพื่อนเขาอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยิงไปยิงไป
ถอยมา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 
ปืนตายปืนตายปืนตาย
เปอร์เปอร์กดไว้เปอร์กดไว้ ตายตายตาย ผู้หญิงผู้หญิง
ขัดให้กูหน่อยลงมาขัดให้หน่อยลงมาขัดให้หน่อยเร็ว
ตายตายตาย
ช็อปเขาเกิดนะ ระวังหลัง
เอาเหี้ยปืนเขาเล่นสบายเกินไปแล้ว
ผิวผิวหน่อยมีดผิวผิวหน่อย
แฟดเอาแฟดปลาไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาอยู่ปะถ้าเขาอยู่มา
จอนจอนเคลียร์ศพให้หน่อยจอน จอนเคลียร์ศพให้หน่อย
ห้าคนอะใคร
แค่ตรงตำรวจ
ตะโกนตะโกนเข้า
ใครบ้างเขาวอใครบ้างเขาวอ
เข้าวอด้วยไม่รู้
เขาวอพวกมึงเขาวอ
เฮ้ยที่พี่ค้างอ่ะที่ปุ่ม
ปืนอยู่ขวาพี่ปืนอยู่ขวาปืนอยู่ขวา
ไป777ครับไป777
หน้าเนินเรายึดหน้าเนินก่อนเจนเจน
คุมหน้าเนินไว้คุมหน้าเนิน
อยู่ขวาพี่ปืนอยู่ขวา
ใครมีปัญหา777เผื่อเขารีให้
ไม่ดีแล้วพี่
ไม่หมายถึงว่ารีตัวรีอะไร
คืออะไรอ่ะคืออะไร
หายแล้วหาย
ใครค้างไม่รู้กระเป๋าใครค้าง มีดขอพิวพิว
หมดบัฟแล้วหมดบัฟแล้วนะ
หมดบัฟแล้วนะคุมเนินไว้คุมเนินไว้
เพื่อนรอเพื่อนเกิดรอเพื่อนเกิด
คุมเนินไว้
เพื่อนเพื่อนน่าจะเกิดหมดแล้วไหมมายัดได้เลยนะ
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วเราเกิดหมดแล้วพี่
เล่นได้เลยเล่นได้เลยมาข้างหน้ามา
เปิดให้แล้วเปิดให้แล้ว
เล่นเลยเล่นเลยเข้าไปเล่นเลย
ขอตำแหน่งปืนขอตำแหน่งปืน
ล้มเยอะล้มเยอะ
ปืนอยู่ตรงกลางปืนอยู่ตรงกลางเลย
ผู้หญิงผู้หญิง
ปืนเราโดนปืนเราโดนปืนเราโดน
เรียกเพื่อนเรียกเพื่อน
โทษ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  ยากไอ้น้อง
ล้มปืนล้มปืนล้ม
เขาแต่โดนเตอร์ โชคดีจริง
วันนี้ควีน
ฝากชุบหน่อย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 
ได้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 
ยังกูยังไม่ตายฝากชุบตักลิ้นหน่อย
โอเคโอเคโอเค
เคลียร์ศพหน่อยจัดศพหน่อยพวกมึงจัดศพหน่อย
ปืนอยู่ซ้ายนะปืนอยู่ตรงกลางนะ
เปิดตรงกลางยิงให้หน่อย ขออีกทีขออีกเม็ด
คิวไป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 
โอ้โหเฮีย
ไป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 
ชุบไปเนี่ยชุบไปเนี่ย ชุบไปเนี่ยแท็กเอสวิตอ่ะ
ชุบดิ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ไปอยู่พี่ไปอยู่ออกมาออกมา
เฮ้ยเข้ามาข้างล่างนะเข้ามาข้างล่างตัวหนึ่ง
ออกมาออกมาออกมา
เดี๋ยวยิงขัดให้ออกมาออกมา
ไปเลยไปเดินตัวเดียวไปเดินเลย
เฮ้ยอุ้มเขาติดมือได้อุ้มกลับมา
ปิดไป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 
กำลังลงไป
เปิดขอนัดหนึ่ง ปามาพี่
พี่วินเข้าเลยพี่วินเข้าเลย
ไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา คิงเอาไปกองให้เขาคือ
ตีหัวเพื่อนอีกแล้วกูตีหัวเพื่อนอีกแล้ว
พี่ไปเก็บปั๊บพี่ไปเก็บปั๊บพี่ไปเก็บ
ตัวบัฟไปดูหน่อยตัวบัฟไปดูตอนนี้มีเวลาไปดูบัฟหน่อยเผื่อเอามาใช้
ซ้ายบนซ้ายบน
เหมือนจะเป็นยามั้งพี่
ใครสองคนไม่เข้าวอเข้าวอก่อนตอนนี้เข้าวอ
ใครยังไม่เข้าวอเข้าวอหน่อยเร็ว
วอด้วยใครปืนแล้วเข้าวอใครปืนแล้วเข้าวอ
ตอนนี้แบ่งของแบ่งของ
พี่มี24อ่ะมาเอาใครจะเอาใครจะเอาอะไรมา
เช็คเผาคนหนึ่งได้ไหมครับเช็คเผาคนหนึ่ง
ไป
เดี๋ยวตายตลอดเลย
มีด มีดไปเช็คเผาหน่อยมีด
ยังอยู่ฝั่งอยู่ฝั่ง
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใครจะเอาก่อน
ใครจะเอาก่อน
พี่เอาใช่ไหม
ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ไม่เอา
กระเป๋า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 
มีตัวนึงนะหลังกระแพงท้าย
กระเป๋ากระเป๋า
ไปดิเอาดิเอาดิ
เอาไหมเอาไหมใครจะเอาใครจะเอา
เข้าไปได้รอไหล
เข้าไปยัดในตู้เหรอ
เขายังไม่เกิดอ่ะมันหมดบัฟแล้วหมดบัฟ
หมดบัฟแล้วใช่ไหม
ยิงไปแล้วยิงไปแล้วทำได้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้ลุกไปรอตรงประตูเลยลุกรอตรงประตูเลย
ไม่รู้กดไว้ ขอกูเองกูเองกูเอง
ยิงล้มไปแล้วซ้ำไป
ไม่มียาไม่มีกล่องมาเอาที่ผมนะที่บ้าน
เขาอยู่หน้าบ้านเขาอยู่หน้าบ้าน
รอระเบิดเลยครับรอระเบิด
เขาออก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 นะ
รอเขาถมก่อนรอเขาถมก่อนเขาถมแล้วเขาถมแล้วได้นะสวยสวยสวย
ล้ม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 
ตรงกลางไว้ตรงกลาง
เปอร์เปอร์ผู้หญิงวิ่งไปเปอร์เปอร์หลังเปอร์
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
หาปืนไหนหา
ปืนตายอยู่มา
ได้แล้วได้แล้ว
ดันขึ้นมา
ดันไปดันไปดันไปพี่หมอดันไป
มาบ้านมาตัวนึง
เปอร์ขออีกที
บ้านเราบ้านเรา
เปอร์เปอร์คนนี้ไม่เอาไปเอาบ้านไปเอาบ้านเปอร์
พี่จิมมาช่วยหลัง
หลังหลุดนะหลังหลุดนะหลังหลุดช่วยเพื่อนด้วยไอ้เปอร์
ผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่
ผมจับเองตัวนี้ผมจับเองผมจับเอง
ได้ได้ได้ เปอร์ผมชมพูเอ้ยหลบ
พี่ทาเลย
จิบไปข้างหน้าพี่จิบไปข้างหน้า
ปืนอยู่หน้าบ้านเราปืนอยู่
นี่ตัวซ้ำซ้ำเลยซ้ำเลย
ไอ้มันเปลี่ยนไปขวาแล้ว เข้าไปบ้าน
เข้ามาเร็วเข้ามา
อยู่บ้านเยอะเขาอยู่บ้านเยอะนะเขาชุบบ้านเขาเยอะนะไปล้ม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 
ไม่โลหลัง
พี่พี่ทำได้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 
บ้านเยอะแล้วบ้านเยอะแล้วบ้านเยอะแล้วไปไปไป
ไปแล้วนะกลับมานะกลับมานะกลับตรงกลางกลับตรงกลางเฮ้ย
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
คิงเขาออกมาแล้วนะคิงอยู่ออกมาแล้วคิงออกมาแล้ว
ขวาบ้านขวาบ้านเขาชุบตัวนึงพี่
โอเคบันไดเปอร์หลังหลังขวาหลังเปอร์
วิ่งนะคิงนั่นน่ะกากอันนี้หน้ากากไอ้แฮมเบอร์เกอร์
นี่ผมได้อยู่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 นู่นนู่น
อยู่ในซ่อนนั่นแหละ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ปิดตัวชุบด้านซ้าย
ผมโดนนะผมโดนผมโดน
เออเปอร์เปอร์แฮมเบอร์เกอร์เปอร์
ซ้ายบ้านมีซ้ายบ้าน
มาเรียกมีดมามีดมา
ซ้ายบ้านเขาชุบกัน
มีดมาบ้านมีดซ้ายบ้านหน่อยมีดซ้ายหน้าบ้านหน่อยเร็วหน้าบ้านหน่อยเร็ว
บิชอปเขาเกิดบิชอปเขาเกิดแล้วนะระวังเขามา
ไม่เป็นไรกูปิดอยู่กูปิดอยู่
คิงชุบเลยนะนั่นแหละเอา
เล่นซ้ายหน่อยเล่นซ้ายหน่อย
หน้ากากคนที่ใส่หน้ากาก
พี่วิทย์พี่วิทย์
โอเคโอเค
พี่บิดซ้ายพี่บิดซ้าย
กดอีกที
ปืนซ้ายปืนซ้าย
กูล้มกูล้มกูล้ม
ตายตายตาย
เตรียมตัว party time ด้วย5วิ5วิ
party time นะมีดผิวหน่อย
ไปเลยไล่รับกัน
เปอร์แฮมเบอร์เกอร์ข้างหน้ามันขัดเพื่อนเรา
ตามพี่วิทย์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 
หลบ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 
พี่วิทย์พี่วิทย์ออกมาพี่วิทย์เร็ว
เดินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างเงี้ยเลยไม่ได้
ไม่ได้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 
เฮ้ยเห็นศพเห็นศพ
ตรงกลางตรงกลางโดนหน่อยช่วยหน่อย
พี่ศักดิ์เล่นได้เลยพี่
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
ไม่โลขวานี้ได้ไหมโอ้โหโดนยิง
มีดเฮ้ยมีดโฟกัสหน่อยดิมีดไปโฟกัสทิ้งหน่อยดิชุบแล้วพี่ปาไม่ต้อง
แท็กทูข้างหลังเป็นไง
โล่งอยู่ครับโล่ง
โอเคโอเคปืนปืนปืนไล่ปืนมีดไล่ปืน
กันมาเชียร์หน่อยมาเชียร์ซ้ำมาเชียร์ซ้ำ
หมูมาสับ
ยิงซ้ายยิงซ้าย
ถอยถอยถอย
ออกมาเอาศพเข้ามาเอาศพเข้ามาเพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
ถ้าไม่ได้ไม่ต้องเสี่ยง
พวกมึง
ใครที่อยู่ไม่ต้อง
โซนโซนไว้โซนไว้โซนไว้มึงเช็คเพื่อนด้วยเข้าวอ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 ช่วงนี้เข้าวอดู item ด้วยดู item ดู item ให้หน่อยข้างล่างมีไหม
ยังไม่เกิด
อ่าโอเคโอเค
ไม่เกิดยังไม่เกิดยังไม่เกิด
เกิดเดี๋ยวผมบอกให้พี่
แปดรอใจได้นะแปด
เพื่อนเราอยู่บ้านเขาคนหนึ่งนะสองคน
สองสามคนอะรอเกิดรอเกิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังไงก็ต้องรอไอ้บัฟอันนี้
เผาอยู่นะเผาอยู่สี่ศพสี่ศพสี่ศพรอได้
ยืนเซตข้างหน้าเลยครับใครอยู่แนวหน้า
ตั้งโซนตั้งโซนแนวหน้าไปเลยแนวหน้าไปเลย
อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
แต่อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปตั้งโซนตั้งโซนตั้งโซนจืดจืดจืดช่วงนี้กลับมาช่วยพี่หน่อยนะเขาทะลุมาสองตอนเนี้ย
ผมฆ่าเขาไป8ฆ่าเพื่อนไป4พี่สบายแล้ว
เต็มทีละ
ผมอยู่180
มายัง
เล่นได้นะเล่นได้นะมาเร็วมาเร็วมาเร็วพร้อมยังพร้อมยัง
มาเนี่ยปืนล้มนะปืนในไฟล้มนะปืนในไฟล้มคนหนึ่ง
เราเกิดหมดแล้ว
กูล้มแล้วกูล้มแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุมอยู่คุมอยู่
พี่สบาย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 
ล้มหมดล้มหมด
ช่วยวิทย์ยอเลย
ได้นะเข้าได้นะเข้าได้
ด้านซ้ายเปอร์ซ้ายซ้ายเห็นปะ
ถูกแล้วนะ
ซ้ายอ้อมซ้ายอ้อมซ้ายอ้อมไปหลังนะเป็นน่าจะเป็นม้า
ไปแล้วไปแล้ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
มีตัวมาพี่
ปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ขวาสองตัวปืนอยู่ขวาสองตัว
แนวหลังเปอร์
สองตัวปืนขวาสองตัวปืนขวาสองตัว กูยังล้มอยู่กูยังล้มอยู่ มาเล่นขวาหน่อยดิมาเล่นขวาหน่อยมาเล่นขวาหน่อยมาเล่นขวาหน่อย
เฮ้ยเขามียากันตัน
เขาวิ่งเร็วเขาวิ่งเร็วพี่เขาวิ่งเร็ว
ข้างบนมีนะเพื่อนเราด้วย บนซ้ายเหรอ
หมดอะเพื่อนเราไปไหนหมดอะเพื่อนเราไปไหนหมด
ลงไปแล้ว
ผู้หญิง กันเปอร์หน่อยกันเปอร์หน่อย ไปรอนพี่ขอ
ซ้าย
อันนี้เขาชุบกันแล้วปะ
กูตาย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 
ข้างหลังดูดีๆด้วยดูคิงหน่อย
พี่เมโลตายหาพี่เมโลหน่อย
เฮียมันอยู่ข้างในว่ะ เพื่อนตายเยอะนะในบ้านเขาอะ
ลม
ตายเยอะนะเราแตกกันเยอะนะ
เฮ้ย อาจจะต้อง
แล้วหายเยอะน่าจะต้องถอยพี่
ต้องถอยก่อนอะปืนเราไม่มา
มาเดินมาเดินถอยมาเดินหยิบเพื่อนได้หยิบเพื่อนมา
ต้องถอยต้องถอยอะช่วยไม่ได้ว่ะ
ถอยก่อนถอยก่อนพี่ คนละน้อยคนละน้อย
มาถอยมาถอยมาถอยมา
โฮไว้โฮไว้โฮบ้านไว้โฮบ้านไว้ ปืนเขาเยอะปืนเขาเยอะ
รอเกมรับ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 
ตาย
เพื่อนอยู่ข้างบนเพื่อนอยู่ข้างบน
เฮ้ยสวย
ใช้ชีวิตอยู่
เลยใครมีระเบิดยัดเขาเลย
มีดไปผิวมีดไปผิว ซ้ายซ้ายซ้าย
เปิดซ้ายเข้า
เรากันหลังไป
เขาไหลเขาไหลเขาไหลมาบ้านเราเขาไหลมาบ้านเรานะ
เอาเลยเอาเลยเล่นเกมรับลองเล่นเกมรับดูเล่นเกมรับดู
save กูหน่อย save กูหน่อยโดนหน้าบ้าน
น่าจะไม่ได้น่าจะไม่ได้
กูสวย สวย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 
ตายกินก็ตาย
ไมโลขอตัวนี้ไมโลขอตัวนี้
ตายไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไมโลยิง
ตายปืนตายชุบเพื่อน
ทำไมกูยังได้ยินเสียงจึกจึกอยู่วะ ชนะดิ
ขอบคุณครับ